สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันเสาร์ที่ 3 สิงหาคม 2024 กันอีกครั้งนะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าเราเป็นคริสเตียนบังเกิดใหม่ อาศัยอยู่ในพระคริสต์แล้วจริงๆ ในพระธรรม1ยอห์นบทที่ 2 ข้อที่ 5 ได้บอกว่า แต่ถ้าผู้ใดเชื่อฟังพระบัญญัติของพระองค์ ความรักของพระเจ้าก็เต็มบริบูรณ์อยู่ในผู้นั้น ด้วยวิธีนี้เราจึงรู้ว่าเราอาศัยอยู่ในพระองค์ เราจะรู้ได้ไงว่าเราเป็นคริสเตียนบังเกิดใหม่ อาศัยอยู่ในพระคริสต์แล้วจริงๆ ก็คือเราดำเนินชีวิตด้วยความรักของพระเจ้า ท่วมท้นล้นอยู่ในใจต่อผู้คนรอบข้าง รู้ได้ยังไงว่าเรารัก ข้ารู้เพราะอยู่ในใจ รักและให้อภัยได้เสมอในใจ 70x7 ครั้ง ส่วนความประพฤติภายนอกทำได้แค่ไหนก็แค่นั้น กำลังฝึกฝนอยู่ครับ แต่พระธรรม1ยอห์นบทที่ 2 ข้อที่ 6 ได้บอกว่า ผู้ใดที่อ้างว่าเขาอยู่ในพระองค์ ผู้นั้นจะดำเนินชีวิตเหมือนที่พระองค์ได้ดำเนินชีวิต คือดำเนินชีวิตด้วยความรักพระเจ้าและคนทั้งโลก ไม่ว่าจะเป็นคริสเตียนหรือไม่ เหมือนพระเยซูรัก ไม่ใช่ปฏิเสธพระคริสต์ เกลียดชังคริสเตียนและคนทั้งโลก เราคริสเตียนเป็นความรักเหมือนพระคริสต์ เหมือนพระองค์คือเป็นความรัก ไม่ใช่เกลียดชัง โกรธเคือง เป็นศัตรูกัน ทำร้ายและทำลายโลกและมนุษย์ด้วยกัน แต่รักมนุษย์ทั้งปวงด้วยความรักของพระเจ้า เราคริสเตียนไม่จำเป็นต้องถูกบังคับให้ทำตามกฎบัญญัติให้รักผู้อื่น หรือให้รักพระเจ้า เพราะเป็นธรรมชาติของวิญญาณที่บังเกิดใหม่ เป็นความรักแบบอากาเป้เหมือนพระเจ้าแล้ว ดังนั้นการวางใจในพระเจ้าคือเชื่อในพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอด ได้ทำให้เราบังเกิดใหม่ เป็นความรักเหมือนพระเจ้า เป็นลูกของพระเจ้าที่มีพระลักษณะของพระเจ้าเป็นธรรมชาติอยู่ภายใน จึงไม่เป็นภาระสำหรับเราในการที่จะรักเหมือนพระเจ้ารักเราก่อนแล้ว เราจึงส่งต่อความรักให้กับผู้อื่นได้ พระเจ้าอวยพระพรครับ